สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ อยู่กับผม Red Moon วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Halloween สองพันสิบแปด ครับ เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเล่าถึงเหตุการณ์หลังจากภาคแรก สี่สิบ ปี ที่ไมเคิล ไมเยอร์ ฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าพี่สาวตัวเองและคนอื่นๆ ได้ถูกตำรวจจับก่อนจะถูกส่งตัวไปที่สมิธโกฟ สถาบันฟื้นฟูทางจิตเวช โดยมีดอกเตอร์ซาเทนศึกษาและวิจัยพฤติกรรมของไมเคิลอยู่ และอีกไม่กี่วันข้างหน้า ไมเคิลจะถูกย้ายไปที่อื่นเพื่อขังลืม เนื่องจากรัฐบาลไม่มีอะไรที่จะศึกษาเขาแล้ว แอรอนกับดาน่า นักข่าวสายสืบสวนที่ทำโปรเจกต์รื้อฟื้นคดีฆาตกรรมเก่าๆ พวกเขาได้มาพบกับดอกเตอร์ซาเทนเพื่อที่จะขอสัมภาษณ์ไมเคิล ไมเยอร์ ฆาตกรผู้ที่ไม่เคยพูดอะไรเลย ดอกเตอร์ซาเทนได้เล่าให้พวกเขาฟังว่าทั้งชีวิตของเขาได้ศึกษาทุกอย่างทุกแฟ้มคดีที่เกี่ยวกับไมเคิล และไมเคิลยังถูกตรวจสอบจากจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกว่า ห้าสิบ คน ดอกเตอร์ซาเทนได้พาพวกเขามาหาไมเคิล แต่ก็มีข้อห้ามว่าห้ามล้ำเส้นสีเหลืองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโดยเด็ดขาด แอรอนพยายามทำให้ไมเคิลพูด ถามเขาว่าเขารู้สึกผิดในสิ่งที่ทำไหม หยิบหน้ากากหนังที่เป็นของไมเคิลขึ้นมาล่อ แต่ไมเคิลก็ยังนิ่งเฉยและไม่ได้ตอบสนองอะไรออกมา ต่อมาแอรอนกับดาน่าได้เดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งในป่าที่เป็นคู่กรณีของไมเคิล เนื่องจากพวกเขามีความคิดที่ว่าจะเป็นไปได้ไหมที่ปีศาจตนหนึ่งจะสร้างปีศาจอีกตนขึ้นมา ที่บ้านหลังนั้นก็คือบ้านของรอรี่สโตธ ผู้รอดชีวิตจากคืนนั้นที่ไมเคิลไล่ล่าเขา พอมาถึงเขาทั้งสองได้ถามถึงเหตุการณ์ต่างๆในวันนั้น และก่อนกลับแอรอนก็บอกกับลอรี่ว่าเขาไปเจอกับไมเคิลมาแล้วได้เอาหน้ากากให้เขาดู แต่เขาก็ไม่มีการตอบสนองใดๆ เลยอยากจะให้ลอรี่ไปกับพวกเราไปหาไมเคิลเผื่อเขาจะยอมพูดกับลอรี่ แต่ลอรี่ก็ไม่สนใจครับ พร้อมกับไล่ให้พวกเขาทั้งสองกลับไป ตัดมาที่คาเรนสโตธน้องสาวของลอรี่ เขาและสามีกำลังคุยกับแอริสันลูกของเขาว่าอยากให้แอริสันพาแฟนมาแนะนำตัวกับครอบครัวและดินเนอร์ด้วยกันเย็นนี้ จะได้รู้นิสัยใจคอของเขา แอริสันเลยถามแม่ว่าแม่ได้ชวนยายมาด้วยไหม แม่ก็บอกไปว่าชวนแล้วแต่ยายไม่มาหรอก เขาไม่ชอบสถานที่ที่คนเยอะๆ ระหว่างที่เดินทางไปเรียน แอริสันก็ได้คุยกับเพื่อนของเขา เดฟและวิสกี้ว่าทำไมแม่ของเขาถึงชอบกีดกันไม่ให้เขาและยายเจอกัน เพราะแอริสันเธอโทรไปหายายของเธอแล้ว และรู้ว่าแม่ของเธอได้โกหกเรื่องที่ชวนยายมาดินเนอร์เย็นนี้ ต่อมาในขณะที่แอริสันกำลังนั่งเรียนอยู่ เขาได้เห็นยายของเขาที่มายืนรออยู่ด้านนอกจึงออกไปหา ยายได้เอาเงินจากการสัมภาษณ์ให้เธอ และบอกให้เธอไปเที่ยวที่ไหนสักที่ในช่วงนี้ แอริสันรู้ดีว่ายายต้องการให้เขาไปที่อื่นในวันฮาโลวีนของทุกปี เนื่องจากยายกังวลว่าไมเคิลไมเยอร์จะกลับมา แอริสันได้บอกให้ยายลืมเรื่องไมเคิลไมเยอร์ไปเถอะ มันผ่านมานานแล้ว รอรี่เธอได้กลับไปที่บ้านและได้ฝึกยิงปืนเหมือนในทุกๆวันเพื่อรอสักวันหนึ่งวันที่เขาจะได้แก้แค้นไมเคิลด้วยเหตุนี้เลยทำให้คาเรนไม่ชอบที่เขาเป็นแบบนี้ทั้งคู่เลยไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่คาเรนยังเด็ก และในคืนนี้ไมเคิล ไมเยอร์ฆาตกรสุดโหดจะถูกเคลื่อนย้ายไปที่คุมขังแห่งใหม่โดยมีด็อกเตอร์ซาเทนติดตามไปบนรถ และลอรี่เธอก็ได้มาสังเกตการณ์ด้วย เธอนั่งดูรถขนย้ายเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆและร้องไห้ขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด ต่อมาแอริสันก็ได้พาคาเมรอนมาแนะนำตัวกับครอบครัวของเขา จู่ๆลอรี่ก็ได้โผล่มาในระหว่างที่พวกเขาคุยกัน ลอรี่ได้ร้องไห้ออกมาเหมือนคนเสียสติ แล้วพูดว่าแม่เห็นเขาแม่อยากจะฆ่าเขาก่อนที่จะเดินออกจากร้านไปโดยคาเรนเธอก็ตามไปปลอบแม่ของเธอที่กำลังร้องไห้ หลังจากที่ลอรี่กลับไปคาเรนได้เล่าให้ลูกของเขาฟังว่าสมัยเด็กๆหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นเขาได้ฝึกยิงปืนตั้งแต่อายุแปดขวบ เขาฝันร้ายเกี่ยวกับห้องใต้ดินเขาใช้เวลารักษาโรคประสาทหลอนมาทั้งชีวิต ต่อมามีพ่อลูกที่กำลังกลับจากการฝึกยิงปืนเขาขับรถไปตามถนน ทั้งคู่ได้พูดคุยกันตามภาษาพ่อลูกทันใดนั้นเขาก็ต้องเบรกรถกระทันหันเพราะมีคนเดินเต็มอยู่บนถนน เขาเห็นรถที่คว่ำอยู่เลยลงไปดูและบอกให้ลูกรออยู่บนรถ เนื่องจากพ่อของเขาหายไปนานเด็กหนุ่มเขาได้หยิบปืนและลงไปตามพ่อ พอเด็กหนุ่มขึ้นมาดูบนรถที่คว่ำด้วยความตกใจเด็กหนุ่มได้เผลอยิงใส่ด็อกเตอร์ซาเทนที่ยังมีชีวิตอยู่จนเขาล้มลงไปนอนกับพื้นทำให้เขากลัวแล้ววิ่งกลับไปที่รถ และโดนไมเคิลไมเยอร์ที่แอบอยู่บนรถบีบคอจนสิ้นใจตาย ต่อมาแอรอนกับดาน่าได้มาที่หลุมศพของจูดิธไมเยอร์พี่สาวของไมเคิลเพื่อหาข้อมูลโดยที่เขาทั้งสองไม่รู้ตัวว่าฆาตกรนั้นได้แอบมองพวกเขาอยู่และได้ติดตามพวกเขาไป ตอนกลับพวกเขาได้แวะปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเพราะดาน่าปวดท้องจะเข้าห้องน้ำสักพักแอรอนเห็นความผิดปกติเลยเข้าไปในร้านเขาพบว่าเจ้าของร้านถูกฆ่าตายอย่างสยองแอรอนเลยรีบไปดูดาน่าที่เข้าห้องน้ำอยู่และได้พบกับไมเคิลเขาเอาเหล็กที่หยิบติดมือมาฟาดใส่ไมเคิลอย่างจังแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เขาโดนไมเคิลจับหัวโขกผนังจนเสียชีวิตและดาน่าก็โดนบีบคอจนตาย ไมเคิลได้เดินมาที่รถแอรอนพร้อมกับหยิบหน้ากากที่อยู่หลังรถมาสวมใส่ ด้านรอรี่ที่ได้ทราบข่าวว่าไมเคิลไมเยอร์หลบหนีจากรถเคลื่อนย้ายเขาก็ได้เตรียมตัวเพื่อรอรับมือกับฆาตกรรายนี้และได้เดินทางไปบอกคาเรน ว่าไมเคิลได้หลบหนีจากรถเคลื่อนย้ายไปแล้วแต่ก็โดนคาเรนไล่กลับ เพราะเขาคิดว่ารอรี่หวาดระแวงเกินไป ต่อมาแฟรงค์ตำรวจที่เริ่มจะหมดไฟในอาชีพ เขาได้ไปที่ปั๊มน้ำมันเพราะได้รับแจ้งว่ามีคนตายที่นั่น และได้พบกับเสื้อของผู้ป่วยจิตเวช เขารู้ทันทีว่าเป็นฝีมือของไมเคิล ไมเยอร์แน่ๆ และออกคำสั่งให้ไล่ล่าทันที ในตอนค่ำ ไมเคิลได้ออกตามล่าครอบครัวของลอรี่และคนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เขาได้หยิบเอาค้อนในโรงรถก่อนที่จะเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง และทุบหญิงชราจนเสียชีวิต ก่อนที่จะหยิบมีดในครัวแล้วเดินเข้าไปอีกห้อง พอได้ยินเสียงเด็กร้อง แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเด็กก่อนที่จะเดินออกจากบ้านไป เขาเดินไปเรื่อยๆและหยุดที่บ้านหลังหนึ่ง มองดูสาวคนหนึ่งที่กำลังยืนคุยโทรศัพท์อยู่ ก่อนที่จะแอบเข้าไปและเอามีดเสียบทะลุคอหญิงสาวเจ้าของบ้านหลังนั้น ด้านแอริสันที่กำลังสนุกสนานในงานปาร์ตี้วันฮาโลวีนกับคาเมรอน ก็มีสายโทรเข้าจากวิสกี้ เธอจึงขอตัวไปคุยด้านนอก วิสกี้ได้ชวนแอริสันกับคาเมรอนมาที่บ้านของเขาเพื่อจัดปาร์ตี้เล็กๆ เนื่องจากเขาต้องอยู่บ้านเลี้ยงเด็กเลยออกไปที่งานปาร์ตี้ด้วยไม่ได้ แอริสันจึงตอบตกลงและจะไปทันทีหลังงานเลิก พอวางสายแอริสันก็กลับเข้ามาในงาน เขาเจอคาเมรอนยืนจูบกับสาวคนอื่นอยู่ แอริสันผิดหวังในตัวคาเมรอนเป็นอย่างมากเลยเดินออกจากงานไป โดยมีคาเมรอนตามไปง้อ ในตอนนั้นมีสายเข้า คาเมรอนเกิดหงุดหงิดขึ้นมาจึงแย่งโทรศัพท์แล้วโยนมันทิ้ง ทำให้แอริสันโกรธเขามากและเดินหนีไป ด้านวิสกี้กับแฟนของเขาหลังจากที่เตรียมปาร์ตี้เล็กๆเสร็จ และก่อนที่ทั้งสองกำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มกัน พวกเขาได้ยินเสียงดังในบ้านเลยเดินไปดู และได้พบกับน้องชายของวิสกี้ น้องชายของเขาเล่าว่าเห็นใครก็ไม่รู้ยืนอยู่ที่ทางเดินหน้าห้อง ผมได้ยินเสียงหายใจของเขา เขาคือบูกี้แมน เดฟเลยพูดแซวขำๆไปว่าเป็นผีกอบลินหรือเปล่า ก่อนที่วิสกี้จะขึ้นไปดูแต่ก็ไม่พบอะไร เขาส่งน้องเข้านอนก่อนที่จะพูดว่าเห็นไหมไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลย และก่อนที่วิสกี้จะลงไปข้างล่าง เขาได้เดินไปปิดประตูเสื้อผ้า แต่ก็ปิดไม่ได้ ทันใดนั้นไมเคิลก็เดินออกมาจากตู้และได้ฟันไปที่แขนวิสกี้ เขาพยายามวิ่งหนีแต่ก็ดันวิ่งล้ม จึงตะโกนเรียกให้เดฟที่รออยู่ด้านล่างมาช่วย แต่ก็ช่วยไม่ทัน วิสกี้ถูกแทงจนเสียชีวิต ด้านลอรี่กับแฟรงค์ได้รับแจ้งเหตุจึงรีบไปที่นั่น แฟรงค์ได้เดินเข้าไปดูในบ้านและพบศพวิสกี้กับเดฟที่ถูกฆ่า ส่วนลอรี่ที่รออยู่ด้านนอก เขาเห็นไมเคิลอยู่ชั้นเดียวกับแฟรงค์จึงยิงขึ้นไป แต่นั่นเป็นแค่เงาสะท้อนจากกระจกเท่านั้น แฟรงค์ได้ยินเสียงปืนเลยกำลังจะลงมาดู เขาเห็นฆาตกรกำลังเดินลงบันไดจึงยิงใส่แต่ก็ไม่โดน ไมเคิลได้เดินออกมาจากบ้านหลังนั้น ลอรี่เห็นพอดีเลยยิงใส่ แต่ด้วยความที่ลอรี่มีความหวาดกลัวในจิตใจ จึงทำให้เขามือสั่น ยิงพลาดไปโดนแค่หัวไหล่ ทำให้ไมเคิลหนีไปได้ ต่อมาดอกเตอร์ซาเทนได้เจอกับลอรี่ ลอรี่ได้พูดกับดอกเตอร์ซาเทนว่าในทุกๆคืนเขาสวดมนต์ภาวนาขอให้ไมเคิลหนีออกมาได้ เพื่อที่เขาจะได้ฆ่าไมเคิลให้มันจบๆไปเสียที ซึ่งตอนนี้มันก็เกิดขึ้นแล้ว ลอรี่เดินเข้าไปหาคาเรนเพื่อพาพวกเขาไปยังบ้านที่เตรียมไว้ เพราะที่นี่ไม่ปลอดภัย ระหว่างนั้นแอริสันกับออสการ์ได้เดินกลับบ้านโดยมายังทางลัด และเหมือนว่าออสการ์จะเกิดอารมณ์ขึ้นเนื่องจากโดนสาวๆที่งานปาร์ตี้เต้นยั่ว เลยจะเข้าไปจูบเธอ แต่ก็โดนเธอปฏิเสธแล้วเดินหนีไป ปล่อยให้ออสการ์อยู่ตรงนั้น ออสการ์เขาเห็นเงาคนดำๆก็นึกว่าเป็นเจ้าของบ้านเลยพูดขอโทษ เขาแค่จะเดินลัดไปเท่านั้น แต่นั่นไม่ใช่เจ้าของบ้าน แต่เป็นไมเคิล ออสการ์วิ่งหนีพร้อมตะโกนขอความช่วยเหลือ แอริสันได้ยินเสียงจึงรีบวิ่งกลับมาดู แต่ก็ไม่ทันแล้ว ออสการ์โดนไมเคิลเอามีดแทงและเอาหัวเสียบกับลูกกรงประตูอย่างสยดสยอง เธอตกใจก่อนที่จะเหลือบไปเห็นฆาตกรยืนอยู่ตรงนั้น เธอจึงกรีดร้องขึ้นด้วยความกลัวก่อนที่จะวิ่งหนีไปและได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน ต่อมาคาเรนกับแฟนของเขาได้ไปหลบที่บ้านของรอรี่ โดยมีตำรวจสองนายคุ้มกันอยู่นอกบ้าน ในบ้านมีห้องชั้นใต้ดินที่รอรี่สร้างไว้เพื่อรับมือกับไมเคิล และยังมีคลังแสงขนาดย่อมๆอยู่อีกด้วย ต่อมาดอกเตอร์ซาเทนกับแฟรงค์ได้มารับตัวเอริสันเพื่อไปหารอรี่ ในระหว่างทางพวกเขาบังเอิญขับรถไปเจอไมเคิล แฟรงค์จึงตัดสินใจขับรถชนไมเคิลอย่างจัง แล้วเขาทั้งสองก็ลงไปดู จังหวะนั้นแฟรงค์กำลังจะจบชีวิตฆาตกรคนนี้ แต่ก็ไม่ทันระวังตัว ดอกเตอร์ซาเทนได้เอามีดแทงไปที่คอของแฟรงค์จนเสียชีวิต และลากตัวฆาตกรขึ้นรถ หนังก็ได้เผยให้เรารู้นะครับ สาเหตุที่ไมเคิลสามารถหนีออกจากรถเคลื่อนย้ายได้ ก็เพราะดอกเตอร์ซาเทนช่วย เพราะที่ผ่านมาเขาใช้ทุกวิธีเพื่อคุยกับไมเคิล แต่ไมเคิลไม่เคยพูดกับเขาเลยสักคำ เขาเลยคิดว่าถ้าปล่อยให้ไมเคิลได้ฆ่าลอรี่สโตธสมใจอยากแล้วก็ ไมเคิลอาจจะพูดอะไรสักอย่างกับเขาก็ได้ และด็อกเตอร์ก็ได้ขับรถต่อไปที่บ้านของลอรี่ ในระหว่างทาง เอริสันได้ออกอุบายโกหกด็อกเตอร์ว่าไมเคิลได้พูดอะไรบางอย่างกับเขา ในขณะที่ฆ่าเพื่อนของเขาเสร็จ ด็อกเตอร์จึงหยุดรถเพื่อฟัง ทันใดนั้นไมเคิลก็ได้ตื่นขึ้น และได้จับหัวด็อกเตอร์โขกไปที่พวงมาลัยรถ และลากตัวเขาลงไป ก่อนที่ด็อกเตอร์จะโดนไมเคิลเหยียบหัวจนสมองกระจุย ตายอย่างสยดสยอง เอริสันจึงอาศัยจังหวะนั้นหลบหนีเข้าป่าไป ด้านตำรวจสองนายที่วิทยุไปหาแฟรงค์แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับ พวกเขาเลยขับรถตามหา จนมาเจอกับรถของแฟรงค์ที่จอดอยู่ ต่อมาที่บ้านของรอรี่ สามีของคาเรนเขากำลังดูกล้องวงจรปิดและเห็นว่ามีรถตำรวจขับกลับเข้ามา เขาจึงเดินไปดู เมื่อเปิดประตูรถ เขาพบกับศพตำรวจในรถ บางศพถูกคว้านเอาสมองออกแล้วยัดไฟฉายเข้าไป แต่เขาก็ไม่ทันระวังตัว ไมเคิลแอบเข้ามาข้างหลังและเอาเชือกรัดคอเขาจนสิ้นใจ รอรี่ได้ยินเสียงจึงลงมาดู เขาเห็นไมเคิลที่ยืนมองเขาอยู่ด้านนอก เขาเลยรีบปิดประตูและบอกให้คาเรนลงไปหลบที่ชั้นใต้ดิน ระหว่างที่เขายืนอยู่หน้าประตู ไมเคิลได้ล้วงมือเข้ามาบีบคอของเธอจนเกือบสิ้นใจ แต่เขาก็ยังมีสติพอที่จะหยิบปืนลูกซองขึ้นมายิงไปที่มือของไมเคิล ทำให้นิ้วมือขาดกระจุย ไมเคิลจึงปล่อยมือออก เธอจึงหลุดมาได้ ลอรี่จึงรีบลงไปหลบกับคาเรนด้านล่าง และได้พูดขอโทษที่ทำให้เธอนั้นไม่ได้ใช้ชีวิตตามปกติอย่างที่ควรจะเป็นในวัยเด็ก พวกเขาหลบอยู่สักพักก่อนที่ลอรี่จะขึ้นมาเพื่อหาตัวฆาตกร แต่ก็พลาดท่าโดนฆาตกรผลักตกหน้าต่าง ทำให้เขาสลบไป ในตอนนั้นแอลิสันที่วิ่งมาถึงบ้านพอดี เขาได้เรียกหาคาเรน ฆาตกรได้ยินเสียงเลยเปลี่ยนเป้าหมายไปหาเอลิสันแทน ก่อนที่แม่ของเขาจะเจอและพาไปหลบที่ชั้นใต้ดิน แต่ฆาตกรก็ได้ยินเสียงจนรู้ที่ซ่อนและกำลังจะพังประตูเพื่อลงไปหาพวกเขา คาเรนได้หยิบปืนที่สลักตัวอักษร เค เอส ขึ้นมา นั่นคือปืนที่รอรี่เคยฝึกให้เขายิงสมัยที่เขายังเป็นเด็ก ซึ่ง เค เอส ย่อมาจากคาเรนสโตสชื่อเต็มของเขา พอฆาตกรพังประตูและกำลังจะลงมา คาเรนได้ยิงแสกหน้าฆาตกรไปนัดหนึ่ง ทำให้เขาเสียหลัก และรอรี่ที่ฟื้นขึ้นพอดี เขาเอามีดแทงไปที่ฆาตกร และเอากระทะฟาดจนไมเคิลตกลงไปที่ชั้นใต้ดิน แอลิสันกับคาเรนจึงรีบขึ้นมา รอรี่รีบปิดชั้นใต้ดินและรมแก๊สไมเคิลก่อนที่จะจุดไฟเผา ไฟได้ไหม้บ้านของรอรี่ไปพร้อมกับไมเคิล ในตอนจบแอลิสันได้วิ่งออกมาโบกรถที่กำลังวิ่งผ่านมาและขอความช่วยเหลือ และหนังก็จบในฉากที่ทั้งสามนั่งไปบนรถ และเอลิสันที่กำลังถือมีดของไมเคิลอยู่ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดหก คะแนน และ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเว็บมะเขือเน่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าคุณชอบอะไรในหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันครับ